สวัสดีครับพบกับผม Tun single กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ เกมเศรษฐีลายด่านใหม่นะครับ เราก็มาดูหน้าตาเกมมันก่อนนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ มีให้ทำเยอะแยะ มากมายอัลบั้ม โหมีอะไรใหม่ๆมาเพียบเลย ผมก็ลองเล่นไปแล้วนิดนึงอ่ะ คืออันนี้มันก็คือเหมือนอัญมณีที่ใส่คมลูกเต๋าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะมีขั้นสูงกว่าแบบบวก6นะจะมีขั้นพิเศษอะไรเนี่ย อัญมณีพิเศษอย่างเงี้ย ไม่รู้ทำยังไงแต่ลองทำมั่วๆไปแล้วอันนึง วันนี้ก็มาให้ดูคร่าวๆก่อนมาให้ดูด่านใหม่นะจ๊ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ที่อัปเดตมาใหม่ก็คือ ถ้าเราใส่เครื่องราง S หรือ ว่าใช้ตัวละครที่เป็น S เนี่ยไม่สามารถเล่นห้อง 2M ได้แล้วนะ ไม่สามารถเล่นห้อง 2M ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม สำหรับคนที่แบบเล่นแบบสไตล์ผมนะ คืออยากจะไปกินไก่เพื่อที่จะ เล่นในครบตามอีเวนต์ก่อนนะแล้วค่อยไปเล่นห้อง 10M ห้อง 5M อ่ะ ก็ลำบากหน่อยแต่ว่าเมื่อกี้ก็ลองเล่นไปแล้วด่านหนึ่งเล่นห้อง 5M เล่นด่านใหม่ก็ไก่ก็มาเล่นกันเยอะนะใช่เพราะว่า เมื่อก่อนอะไก่มันจะไปอยู่ มัน มีเครื่องราง S ก็จริงแต่ว่า ไก่เมื่อก่อนอะคือมันจะไปอยู่ห้อง 2M นะอะไรประมาณนี้แต่พอห้อง 2M มันเล่นไม่ได้ถ้าใช้เครื่องราง S หรือว่าใช้ตัวละครที่เป็น S หรือ S บวกนะต้องใช้ถ้าเกิดคุณใช้ตัวละครที่เป็น A นะใส่ตัวละคร A บวกหรือเป็นตัวละคร C หรือตัวละครอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณมีเครื่องราง S เนี่ยมันไม่ให้เล่น จะไม่ให้เล่นมันจะเด้งเตือนขึ้นมาเลย นี่ผมจะเล่นห้อง 2M นะจ๊ะนี่มันจะเด้งเตือนอย่างเงี้ยใช่ มันจะไม่ให้เล่น เดี๋ยวเราลองมาเล่นด่านใหม่กันก่อนนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นด่านใหม่ก่อน มาดูกันก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็เล่นมาแล้วนิดหน่อยอ่ะ ขอเล่นห้อง 5M นะบอกเลยว่าด่านใหม่ยังไม่คุ้นเคยแต่ก็พอจะรู้มาบ้างนิดนึง เล่นแบบนี้ดีกว่ายังไม่คุ้นเคยเลย เล่นยังไงกันไหมเนอะ ขออภัยครับ เดี๋ยวนี้ผมเป็นหวัดอยู่ถ้าเสียงเปลี่ยนก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ
มาเลยมาเลย
รอแป๊บนึงจะมีใครเล่นไหมเนี่ย ขอให้เจอไก่เป็นใจได้เพราะว่ายังเล่นไม่เป็นเล่นไม่รู้เรื่องเล่นไม่อะไรทั้งสิ้น
มาดูกันว่าใครจะ
นี่
แรกลูกเต๋าเลย
อยู่ข้างบนดีกว่า
ตาฉันแล้ว
เล่นคนแรกใช่ไหม ขอกอกก่อนแล้วกัน ได้สะดวกสะดวก ขอเช็คของเขาก่อนนะโอ้โห โห ไม่ด้วยโอ้โหเดี๋ยวนี้มีกันทุกคนเลยนะ ผมหาไม่ได้อีเวนท์ที่แล้ว ใส่นี่มา ตามนี้เลยของผม9โอ้น้องเพื่อน9อีกไหม นี่คืออะไรจัดนะ ก็คือการจัด ลงการ์ดดวงแล้วมีอะไรบ้างเนี่ย โหได้บินก็มีออฟบินเหรอไม่จะไม่มี ไปยาวเลยแล้วกัน เมื่อมาตกต้นไม้ตรง มาตกต้นไม้ใช่ไหมมันจะมีให้เราเลือกระหว่างเนี่ยไอ้ที่เป็นไอ้ตรงที่เป็นหุ่นกับไอ้ตรงที่เป็นรูปเห็ดเนี่ยรูปเห็ดนี้ก็คือมันก็ให้เรากดแล้วมันก็จะ random สถานที่ไอ้ตรงที่อยู่ตั้งแถบเนี่ยว่าเราจะไปตกสถานที่ไหน ใช่เราก็จะสามารถ สร้าง ได้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเกิดมันไป random ตกที่ของเพื่อนเนี่ย ที่ยังไม่สร้าง landmark เนี่ยเราก็สามารถยึดได้เลยส่วนเมื่อกี้ที่มันขึ้นเป็นหุ่นที่มันขึ้นว่าเป็นหุ่นที่เป็นเหมือนคนถือดาบอ่ะ ถ้าเกิดเราเลือกเราอ่ะสามารถจะควบคุม เรากดเลือกว่าจะควบคุมตัวเราเองหรือจะควบคุมเพื่อน เนี่ยเรา สมมติว่าเรากดเนี่ย ถ้าเพื่อนดูแถบเดียวกับเราเนี่ยนะ หรือไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าไม่ได้ดูก็ตามเพราะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่เท่าที่รู้มานะ เนี่ยสามารถที่จะ กำหนดในเพื่อนเนี่ยไปตกแถวไหนก็ได้เนี่ย จะลองให้ดูนะเนี่ย กดอันเนี้ยที่เป็นถือดาบเนี่ยมันจะมีให้เลือกระหว่างเรากับเพื่อนเราก็กดไปที่เพื่อน ถ้าผมอยากให้เขาเนี่ยมาตกมาแบบตกของผมผมไม่ต้องให้เขาบังคับใช้กูขี้กดไปให้เขาได้สี่ ต้องให้เขาได้สี่ก็ได้ไหม ไม่ได้ได้สองตกกอล้างไปก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราบังคับตัวเราเองก็ได้นะ แต่บังคับตัวเราเองก็ได้ให้เราให้ตัวเราเองเนี่ยไปตกตรงไหนก็ได้ แต่มันก็ตกกอล้างไปก่อนแต่ได้ว่าจะ ก็จะแบบว่า ให้เขามาตกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย3M นี่มันไม่ตก
ตาฉันแล้ว
บินไหมจ้า
การป้องกันนะ
ไม่ใช่ช่วงนี้ไม่ค่อยบินกันเลยอ่ะใส่กล่องบินนี้ ส่วนมากเท่าที่ผมเห็นนะถ้าไปเล่นห้องที่แบบใช้เพชรเล่นอ่ะส่วนมากคนที่ใช้เขาจะไม่ค่อยใช้กล่องบินกันแล้ว เขากล่องบินที่ผมใส่อ่ะก็ใช้กล่องบินในกล่องไซเฟอร์ที่แบบบินแล้วมันต้องจ่ายเงินอ่ะใช้กล่องบินนั่นแหละเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะกว่าหรือเปล่าไม่รู้ มันเท่ากันไหมไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่มีแต่ว่ามีแต่ ไซเฟอร์อย่างเดียวเท่านั้น
การป้องกันนะ
ไม่ใช้จ้า
ไม่นะ
ไหนเขาจะไปตรงไหน โดนนางคว้าแน่ โดนคิตตี้เรียบร้อย และเราก็ไปยาวๆเลย8ตกใจอะไรตกใจอะไร ออกอีกไหมไม่ออก ลุงนี่ชี้ไปลุงนี่
3
อุ้ย3
ตาฉันแล้ว
ขอ5ที
8
โอ้ขอ5ได้8อ่ะ
ตาฉันแล้ว
แต่ก็ดีนี่ออก ตอนนี้ต้องการชนะคูณ2อยู่เพราะ
6
ว่า เหลือแค่คูณ2อย่างเดียวนะ11ได้ปะ เราอยู่ที่ตลอดนะออกอีกแล้วว้าว ขอเน้นขอบก่อนนะ ขอบกันเพื่อนแบบ
สร้างแลนด์
ชนะคูณ2อย่างเงี้ย
7
โหก็มากันได้แล้วอ่ะ แต่ว่า
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ขอ4ที่ โอ้กด4ได้2ลงการ์ดดวงนี้อะไรวะ อะไรเนี่ยมีหมูหมากาไก่อะไรเนี่ยกดอะไรกดตรงเนี้ย กดหมูแล้ว อ้าวทำไมอ่ะ ไหนคำว่าแพ้หมูดำหมูดำกุโรบุตะกินอร่อย <laughs> ไปทางคน เกี่ยวเนี่ย <laughs> การหมูดำนะ ออกอีกไหมโอ้ มันยอดมากเลยจอร์ดออกอย่างนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกเยอะอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ที่เล่นกับผมเนี่ยเขาแบบ เล่นมาเยอะหรือเปล่าแล้วโดนเกมมันก็แพ้อะปกติผมไม่เคยออกรัวๆอย่างนี้นะ สร้างเนี่ยมันออกอะไรแต่มัน ไม่ออกบ่อยอย่างเงี้ย
เสี่ยงดวง
แลกเมืองคิดแป๊บ ไม่แลก เฮ้ยลืม ถูกแล้วแหละไม่ลืม
12
ตอนแรกนึกว่าจะมีเกาะอีกไม่มีนะ ดูซิเขาจะทำยังไงเขาจะทำยังไงเขาจะบังคับให้ผมมาตก 7M เขาหรือเปล่าหรือเขาจะสร้างเขาเอง ถ้าเขามาลงแลนด์มาร์คผมนี่เขายึดไปได้เลยเหรอหรืออะไรไม่เคยรู้นะ ถ้ายึดแลนด์มาร์คได้นี่เจ๋งนะบอกเลยว่าเจ๋งนะ
5
โคตรน่าเล่นกว่ารหัสเทพอีกอะถ้ายึดแลนด์มาร์คได้อะใช่ถ้าทำแบบนี้แล้วมาตกแลนด์มาร์คอะ
ตาฉันแล้ว 2
สองอย่างนี้ ดูดมาเดี๋ยวกูกดตรงนี้กี่ M 7M
ตาฉันแล้ว
ขอ6ก่อนแล้วกัน ถ้าออกกันนะ
4
อีชนะแล้วตรงนี้บอกเลยไม่ขอชนะจะชนะ 2M ขอไป10คน ไม่ใช่ 2M ชนะแบบ คูณ2อ่ะ ดูก่อน
6 ตาฉันแล้ว ที่เป้าหมาย
ตรงนี้แล้วกันอ่ะ เป็นอีกไหม
ใช้การป้องกันนะ
ไม่ใช่
ไม่นะ
เก็บไปใช้เพลงๆกว่านี้แล้ว
พื้นที่
โอ้ชนะแล้วนี่ไงครับก็เป็นอย่างนี้ไงครับ หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันนะครับที่ผมรีวิวไปถ้าเกิดใครไม่เข้าใจอะไรยังไงตรงไหนก็ คอมเมนต์ ด้านถามได้หรือไม่ก็แนะนำให้ไปดู channel อื่นอ่ะมันมี channel ที่สอนดูอ่ะ ใช่ มันมี channel ที่สอนดูอ่ะ ผมขอแนะนำถ้าใครไม่เข้าใจนะขอแนะนำให้ไปดู channel อื่นแต่ว่าตรงนี้ก็ เขาไม่ขึ้นนะตรงนี้ ที่เป็นเวลเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนิดน้อยสำหรับ ผมเข้าอยู่ตั้งนานเกมเศรษฐีนี้เข้าไม่ได้คนเล่นกันเยอะมากด่านใหม่เนี่ย น่าเสียดายเนี่ยที่ห้อง 2M เล่นไม่ได้นะ ไม่ได้ไปกินไก่ ส่วนตรงเนี้ยมันปรับโหมดใหม่นะตรงนี้ มันอยู่ด้านบนใช่ไหม โหมดโจมตีอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นกันบ้าง ที่เหลือก็มีเป็น2รอบ3รอบโอเคไม่ต้อง เล่น มาเก็บของก่อนดูได้เลย แล้วก็มีอีเวนต์แจ็คพอตด้วยอีเวนต์แจ็คพอตอย่างห่วยอ่ะคือแบบไม่ใช่อย่างห่วยที่มันห่วยก็เพราะมัน10เพชรเนี่ยเอาเรื่อง10เพชร GM เอาเลยคิดเอา10เพชรโอ้โห ไม่แต่ว่าก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ10เพชรเนี่ยก็ทำเป็นมาบ่นบางคนผมมันอุ้ย10เพชรอุ้ยเพชรเอาเรื่อง10เพชรไม่คุ้มไม่คุ้มด่าถ้าเกิดใครที่ได้ดู ที่เขารีวิวอ่ะไม่รู้ของ channel ไหนแหละ ที่เขารีวิวที่แบบจีนอ่ะที่แบบเซิร์ฟจีนอ่ะที่แบบเกมเศรษฐีเซิร์ฟจีนอ่ะ โหยังโหดอ่ะดูสิ ดูดิของไทยนั่นแค่แบบจัดอีเวนต์แจ็คพอตเอามา10เพชรเนี่ยบ่นกันแบบGM ไม่รู้จะไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้จะไปหลบซ่อนที่ไหนแล้วแทบจะแทรกไปดินหนีแล้วไปดูของเซิร์ฟจีนเนี่ยที่เขารีวิวอ่ะ ยังโหดฮะ โอ้โหการแบบ จะจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะ ซื้อลูกเต๋าลูกหนึ่งเนี่ยใช้เพชรตั้ง 4,500 4,500 ใช้เพชรซื้อลูกเต๋าลูกหนึ่งอ่ะสี่ ยังโหดอ่ะ ยังโหดอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มให้ดูสัก นิดนึง มีกี่เพชรไม่รู้ไม่ได้ดูเมื่อกี้ เพชร20เพชร ขอสัก700เพชรก็น่าจะโอนะ พันเพชรอย่าหวังว่าจะได้เถอะไม่มีทางอ่ะ ถามเถอะโอ้โห อันนี้ กูทำไปแล้ว100เพชรไปเก็บเพชรก่อนดีกว่าขออนุญาตไปเก็บเพชรก่อน เดี๋ยวไม่มีเพชรเปิด ก็เรียกว่าเก็บ เศษมาก่อนแล้วค่อยไปเลขทีหลังมีอีกไหม ได้มาเท่านี้ก็เปิดไปก่อน ถามเถอะว่ามีใครเคยเปิดแจ็คพอตแล้วได้1,000เพชรมั้งแบบเปิดเจอนี่ไม่มีใช่ไหม ถ้ามีคนนั้นโคตรโชคดีอ่ะ ได้มีอีกแล้ว ไม่ทำไม่ตายก็ว่า หมดแล้วครับก็พอประมาณนะเปิดดูแค่นี้ใช่หมดแล้ว หมดไปกับอีเวนท์ที่แล้วหมด เลยหมดแล้วเท่านี้ ก็รีวิวไว้ดูกันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวขอดูอีกรอบดิ มันมีสอนเล่นไหมเนี่ย ด่านใหม่นี่ไงด่านใหม่สอนเล่น นี่ด่านใหม่สอนเล่นหรือเปล่าเมื่อกี้ เอาแบบง่ายไปก่อนนะ มีสอนเล่นหรือเปล่าเมื่อกี้เดี๋ยวมาแถมการสอนเล่นไปก่อน แถมการสอนเล่นนะครับ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
เมื่อกี้สอนเล่นหรือเปล่าไม่ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะว่าว่ามันมีการสอนเล่นด้วยสอนเล่นก็คือได้เงินเหมือนกันแต่มันรู้ได้แต่มันได้เหมือนกัน อันนี้เราจะไปแบบช้าๆนะจ๊ะ ให้ทุกคนเข้าใจขอ7ไปก่อน เอาเกาะไปก่อน
6ตาฉันแล้ว
12ไปถึงไหมไม่ถึงนะ11การดวงก็เอาแล้วนะเนี่ย
เสี่ยงดวง
อะไรอ่ะนี่เมืองคูณ2เหรอ มาแปลกๆไหม
6
เนี่ยถ้าเกิดเขาได้อย่างนี้ใช่ไหม เขาก็สามารถที่จะกด แบบว่าเลือกได้ random อ่ะใช่ คือมัน random อ่ะ random ว่ามันจะเอาเมืองไหนแถบนี้ทั้งแถบอ่ะ
6
ใช่เวลาลงที่ต้นไม้เนี่ยมันจะ random แต่ถ้าเราไปสร้าง landmark อยู่แล้วแต่เราไปสร้างเมืองอยู่แล้วแต่ land ผมไม่เคยรู้นะ นี่ไอ้ที่เป็นคาถาหุ่นอะไรสักอย่างเนี่ยไอ้ที่เขาเรียกชักใจชักใจชักใยเนี่ย ถ้าเรากดชักใยอย่างนี้ใช่ไหม เรากดไปที่ตัวเราตัวของเพื่อนของเรา ปุ๊บ สมมติว่าตรงไหนก็ตามที่มีเมืองแพงที่เราทอยแม่นๆเนี่ยเราให้เขาไปลงได้เลย แล้วมันก็จะบังคับให้เพื่อนไปลงเมืองแพงๆเนี่ยอย่างเงี้ย ใช่ โชคดีไหมโชคร้ายต่างหาก เดี๋ยวเราชักใยตัวเองก็ได้นะกดเรากดแล้วเราก็บังคับให้เรา กำหนดแต่มันทอยลูกเต๋าอ่ะ มันทอยอย่างเงี้ยให้เราไปลงไหนก็ได้ แต่จากที่อีกอย่างที่ผมยังไม่เคยเห็นนะว่าถ้าเกิดกดไอ้ที่เป็น random เนี่ย ที่แบบเราลงต้นไม้ใช่ไหมพอกด random ถ้าเกิดเพื่อนสร้าง landmark แล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราแล้วเกิดไอ้ตัว random มันไปอยู่ที่ landmark เพื่อนเนี่ยจะ ได้ landmark หรือเปล่าอันนี้ยังไม่เคยลอง แต่ได้อีกทีหนึ่ง ถ้าได้นะ ถ้าได้ยังไงเดี๋ยวค่อยจะมารีวิวให้ดูอีกทีจะมาบอกอีกทีถ้าเกิดได้โคตรขี้โกงอ่ะนานนี้ขนาดเพื่อนสร้าง landmark คือยังเอาได้อ่ะ
Double 12
บอกเลยน่าเล่นกว่าหัดเทพแต่ว่าเสียอย่างเดียว ถ้ามีอีเวนต์ใหม่มาแบบ อย่างนี้เล่นห้อง2M ไม่ได้เลย เล่นห้อง 5M อ่ะเพื่อที่จะตบไก่ก่อน ตบไก่เสร็จก็ย้ายไปห้อง 10M หรือไม่ก็ห้องแพลตินัมเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนเรากดนะมันก็จะ random ขึ้นมา นี่ถ้าเรากดค้างนี่มันเกี่ยวด้วยไหมผมกดค้างนี่ มันจะไปเร็วไหม ไปเร็ว ลงไอ้นี่ได้ไหมนะ
ตาฉันแล้ว
ขอไปอีกรอบนี้ได้ไหม
9
9อะไรวะ ออกอีกไหมไม่เอา อยากให้เขาสร้าง landmark นะ ใช่ ถามว่าทำไมอยากจะลองไงว่าถ้าเขาสร้าง landmark แล้วถ้าผมแบบไปกดแบบนี้มันจะได้หรือเปล่า
เลือกคาถาที่จะใช้
อันนี้ถ้ากดตัวจิ้มเดียวได้ไหม อ๋อมันดูความแรงที่เรากดอ่ะถ้าเรากดค้างคือมันก็จะแรงไปเลยถ้าเรากดจิ้วเดียวมันก็ไปอย่างเงี้ยที่เหมือนผมกดเมื่อกี้ใช่มันก็ไปแบบเนิบๆค่อยๆไปค่อยๆไป ถ้ากดแรงมันก็วิ่งอย่างรวดเร็ว เกิดแล้วเกิดแล้ว
ตาฉันแล้ว
ไม่ถึงแน่ว่าจะเอาเป็ดแต่ก็เกิดขึ้นได้ หมูหมากาไก่นี่คืออะไรยังงงเลยหมูหมากาไก่นี่ เลือกไก่ไหม ทำไมไม่เกลียมมันเป็นยังไงอ่ะ ไม่เล่นไม่เข้าใจเลย
ตาฉันแล้ว double 6
โอ้ หกแล้วว่า ตกโขล้างจนได้
7ตาฉันแล้ว 7
อือหือ
ไม่นะ
ยึดไปก่อน
6ตาฉันแล้ว
เก้าดิ เออ ไม่มีเมืองไหนลงเลยเนี่ย เขาไม่สร้าง landmark เลยอ่ะเขาไม่สร้าง landmark สักอันนี้ ไม่คืออยากจะลองไงว่าถ้าเกิด เพื่อสร้าง landmark แล้วเนี่ยถึงถ้าเรากดไปที่ต้นไม้เนี่ยถ้ามันไปหยุดที่มันสร้าง landmark จะเอาได้หรือเปล่า แต่เอาได้ก็ผ่านนะถ้าเราไปเอา
ตาฉันแล้ว
105อีก
สร้างแลนด์มาร์ค 7
สร้างไปเลยสร้างไปเลย
ตาฉันแล้ว
โอ้เงินไม่พออีอะไรวะ เงินก็ไม่พอ
10
น่าเสียดายแต่มันก็พอนะจะไปตกแถวๆนั้น จะดูว่ายึด landmark คืนได้หรือเปล่า
8
พอไหมพอไหมพอเถอะสร้างไปเถอะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์
11อย่าออก12นะ
9
ไป9นู่นเลยอะ ลงแต่เนี่ยมันคืออะไรที่เล่นเอาแมวเหมียวดีกว่า
ว้าว ชนะแล้ว
อ๋อ get แล้วครับต้องให้เป็นสีทองต่อศาสนะ
ว้าว ชนะแล้ว
อ๋อต้องให้เป็นสีทองถ้าเป็นสีดำไม่ได้ต้องเป็นสีทอง แมวทองเมื่อกี้
3ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองได้ไหม มันไม่ออกอะไรวะ ก็ว่าได้เบิ้ลสองต้นไม้เนี่ยมันยึดแลนด์มาร์คเขาดูว่าได้หรือเปล่าถ้าได้เจ๋งเลย
เจ๋งตาฉันแล้ว 9เลือกพื้นที่รับคาถา
จากตรงนี้ก็ได้แต่ตัดไปเลย
ขอพลัง 8
ลงจ้าเพิ่งตัดเมื่อกี้ลาก่อยใจ RM นางเพิ่งกู้เหรอ
11 6ตาฉันแล้ว
ขอ9ดิ9 9 9 9ได้พอดีเลย
9
จะได้ไหมนะแต่พยายามให้มันลงเรียนมาร์กนี่ไอ้มาร์กที่เพื่อนจัดไปแล้ว กูก็จึงนึง เรียนมาร์กเรียนมาร์กเรียนมาร์กอย่าอยู่ตรงนั้นอย่าอยู่อ้ายเรียนมาร์กไม่ได้มัน
พื้นที่
เมื่อกี้มันข้ามไหมว่าเรียนมาร์กนี่มันเหมือนมันจะข้ามไปเลยหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนจะข้ามเรียนมาร์กไปเลยนะ สอนเล่นนี่มันได้หรือเปล่าไม่ได้อะ เนี่ยรับรางวัลนะไม่รับรางวัลนะนี่ไม่ เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะโอ้โห คลิปยาวกันไปหรือเปล่าเนี่ย ผม Tun single ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลืมกด subscribe ด้านล่างด้วยกดแชร์กดคอมเมนต์ได้ทุกอย่างเลยครับผม Tun single ลาไปก่อนบาย